สวัสดีครับ วันนี้จะมา ปลูกฝรั่งพันธุ์ หงเป่าฮื้อนะครับ หงเป่าอะไรนี่ครับ สักอย่างผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ นี่ครับ ก็จะลองปลูกดูนะครับ ยามว่างๆช่วงโควิดนะครับ มีผู้ช่วยครับปามี่ครับวันนี้มาช่วยผมปลูกนะครับ หงเป่าฮื้อครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ ถ้าผิดเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีดินรองก้นหลุมหนึ่งกระสอบนะครับ แล้วก็มีขี้วัวนะครับ หรือคอกของเราแล้วก็มี ดินไส้เดือนนะครับ หรือว่าขี้ไส้เดือนนะครับ ก็จะลองปลูก กันเลยนะครับ วันนี้ก็ขุดหลุมไว้ กว้างประมาณห้าสิบเซนนะครับ หลุมนี้กว้างประมาณห้าสิบเซนลึกประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็ จะทำการ อย่าให้ปามี่ถือกล้องให้นะครับปามี่ถือดิ ก็จะ ลองก้นดินลองก้นหลุมนะครับ ใส่หมดเลยนะครับหนึ่งกระสอบ
หมดกระสอบนะจ๊ะ หมดกระสอบถุง
ก็จะใส่ ขี้วัวนะครับ
ขี้วัว
ขี้วัวก็ ใส่พอประมาณครับ ก็ประมาณนี้ครับใส่รองก้นหลุมไม่เฉย แล้วก็
แล้วก็ขี้ไส้เดือน
อันนี้มูลไส้เดือนที่ผม เลี้ยงเองครับก็ไม่ได้ซื้อครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ ทำการคลุกเคล้าครับส่วนผสม ให้เข้ากันนะครับ ก็ เอาดินมาปนหน่อยครับ
谢谢。
นี่ครับก็คลุก คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ เลื่อนเลื่อน นี่ครับ ต้นต้นกล้าลงนะครับ ผมจะหันใบไปทางแดดนะครับทางทิศตะวันออกนะครับ นี่รากสวยเลยนะครับ นี่ครับดูราก มาถ่ายก็ใกล้ๆดิ นี่ครับ รากสวยเลยนะครับ ก็จะวางลงไปในก้นหลุม หันไปทางทิศตะวันออก เพื่อรับแสงแดด ก็ ก็ปัก ไม้นะครับ ไม้ปักข้างๆนี่นะครับเพื่อไม่ให้โดนรากเขานะครับ มาลงไม้ไป นี่ก็ ดินกบเลยนะครับ เลือกดินก้อนเล็กๆก่อน พอประมาณก็ เอามูลไส้เดือนใส่ ข้างบนอีกหน่อยครับโรยทับ
ขี้ไส้เดือนนะ
ใส่โรยทับข้างบนอีกทีนึง นี่ครับ ก็เปลี่ยนจบต้นหนึ่งนะครับ
ต้นหนึ่ง
แล้วก็ เอาเชือกนะครับ เชือกของต้นเดิมครับผูกไปยึดกับเสาหลักให้แน่นนะครับ กันเวลาลมพัดแล้วต้นจะโยกมา เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนรดน้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาฟางที่บ้านมาคลุมโคนต้นไม่ให้ น้ำช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ อากาศแห้งแล้งต้องกัน ความชื้นจากดินออกนะครับ เนี่ยก็ เป็นอันเสร็จแล้วครับหนึ่งต้นนะครับ ฝรั่งกิมจูอ๋อฝรั่งหงเป่าฮื้อนะครับ ลองปลูกดูครับมีอยู่สองต้นนะครับ นี่ครับ มีอยู่สองอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวทำการปลูกเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ปลูกให้ผู้ชมดูกันครับยามว่างๆช่วงโควิดครับ ไม่ได้ไปทำงานก็ปลูกต้นไม้ในสวนไปนะครับ หลุมอันนี้ผมก็ขุดไว้จะปลูก ต้นหนานครับแต่ยังไม่ได้เอามาปลูกนะครับ ก็ เดี๋ยวปลูกรดน้ำเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เตาสามชั้นครับ อะไรไม่รู้ครับ เจ้าสามชั้นผู้ช่วยครับ เดี๋ยวผม รดน้ำเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็ปลูกต้นที่สองเสร็จแล้วนะครับก็ น้องบามีรดน้ำฝรั่งให้นะครับก็นี่เอาฟาง คลุมโคนต้นนะครับ ก็รดน้ำนะครับให้ชุ่มนะครับ บามี่รดให้นะครับวันนี้ นี่ครับเด็ก หญิงปามี่ครับหลานสาวนะครับวันนี้ รดน้ำโคนต้นให้ดินชุ่มๆเลยรดให้ดินเปียกทั่วๆอย่าบีบงั้นอย่าบีบให้มันฟุ้งๆเลย อ่าอย่างนั้นไหนอย่าให้มันน้ำมันแรง ให้น้ำเป็นบานๆอย่าให้มันแรงดิ กำลังสอนบะหมี่รดนะเนี่ยบีบอย่างเงี้ยฮะได้น้ำจะได้ไม่โดนต้นไม้ช้ำเห็นไหม เนี่ยบีบอย่างนี้รดโคนต้นเข้าไป ช่วงเด็กปิดเทอมโควิดรอบสองครับไม่มีอะไรทำก็เลยชวนมาปลูกต้นไม้ดูอ่ะอีกต้นหนึ่งร้อยเสร็จ นี่ก็ต้นแรกที่ปลูกไปนะครับต้นนี้ต้นไม้อยู่ตรงนี้ สีมันฟุ้งๆเลย นี่ครับ มันนั้นมันแรงไป สีให้ปลายมันแบนๆน่ะ นะครับ นี่ก็ต้นที่สองนะครับกำลังทำการรดน้ำเสร็จนะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพจทรัพย์ในดินของผมให้ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกับปามี่ด้วยนะครับ ปามี่ที่ ปามี่กำลังตั้งใจรดน้ำมากเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามเพจด้วยนะครับ ช่วงโควิดก็ ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับ โควิดรอบสองครั้งนี้มาแรงมากนะครับ ต้นฝรั่ง ฝรั่งหงเป่าฮื้อ หลานสาวครับ ก็ เขตบ้านผมอยู่เขตจังหวัดนนท์นะครับเป็นพื้นที่สีแดงด้วยก็ต้องระวังตัวแล้วก็ผู้ชมคลิปนี้ก็ต้องระวังตัวเรื่องโควิดนะครับ อย่าลืมรักษาความสะอาดนะครับก่อนทานกินช้อน กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะครับโอเคครับยังไงก็ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้ครับอามี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ